อยากจะบอกเลยค่ะว่าหลักสูตรมีเดียนะคะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เข้าใจถึงรูปแบบของสื่อในยุคใหม่นะคะการปรับตัวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของกระแสต่างๆที่แน่นอนค่ะทุกคนเป็นมีเดียเป็นสื่อด้วยตัวเองนะคะแน่นอนนะคะว่าหลักสูตรนี้จะทำให้ท่านได้รับครบรสทั้งเนื้อหาวิชาการทั้งความสนุกสนานแล้วก็ปาร์ตี้สนุกๆนะคะอยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมสมัครในหลักสูตรมีเดีย 5 ด้วยกันค่ะ
จากคำว่าแขกผู้มีเกียรติกลายเป็นพี่น้องเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ 1 2 3 4 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นรุ่น 5 ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
มาร่วมเรียนและมาทำความรู้จักกับครอบครัวมีเดียกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลนะครับว่ามีเดียดียังไงทำเรียนแล้วได้อะไรกลับไปใช้อะไร กิจกรรมมีอะไรปาร์ตี้สนุกขนาดไหน เราต้องมาเจอกันนะครับ กับมีเดีย 5 รอต้อนรับน้องๆอยู่ทุกคนนะครับ
การพัฒนานั้นจะต้อง ต่อเนื่องค่ะ เพราะถ้าหยุดการพัฒนาเท่ากับเราถอยหลังนะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มาเป็นเพื่อน The Media ด้วยกันค่ะ แล้วก็รับรองว่า ความรู้ก็สุดยอดค่ะ แล้วก็สนุกสนานแล้วก็ผูกพันยาวนานด้วยนะคะ พวกเราช่วยกันค่ะ The Media ค่ะ
อยากจะเชิญทุกคนมาเรียนมีเดียรุ่น 5 นะคะ เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งเพื่อนดีๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีเดียรุ่น 5 ค่ะ
สนุกสุดๆ แล้วก็วิชาการก็คือถือว่าได้ความรู้เรียกว่าครบจบที่เดียวที่ The Media ถ้าไม่ลงตอนนี้จะลงตอนไหน ลงตรงนี้ ลงตอนนี้และลงตอนนี้เลยเฮ้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเพื่อนเยอะมากคอนนี้เพื่อนเขาเยอะมาก
ก็หลังจากที่ได้เข้าคอร์สเรียนกันมานะครับ ก็ได้อะไรเยอะแยะครับ ได้เจอเพื่อนได้เจอ เพื่อนที่แบบมาจากหลากหลายอาชีพนะครับ หลายสาขาอาชีพด้วยกันก็ทำให้ได้เปิดมุมมองครับ ได้เปิดโลกใหม่ๆ ได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ ได้connection ใหม่ๆเพื่อที่จะต่อยอดไปนู่นไปนี่กันนะครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมนี้นะครับ ก็รุ่นต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญนะครับรับรองว่าได้ดีแน่นอนนะครับผม
ก็บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่วันแรกที่มาเนี่ยก็มีความคาดหวังนะว่ามันจะต้องมีความว้าวอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่
เพราะว่าโอ้โหโปรแกรมที่ไล่มานะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่นี่นะคะอินเตอร์คอนเองหรือว่าการไปเรียนนอกสถานที่โหหลายที่เลยเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลย แล้วพอไปเรียนนะบอกเลยว่าที่คาดหวังไว้สมมติอยู่เท่านี้นะนี่เท่านี้เลย
ใช่ ใช
สุดย่อดเลยเนาะ
ใช่
คือแต่ละโปรแกรมที่จัดมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรต่างๆ ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสื่อเก่าสื่อใหม่หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้มันมีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญสถานที่ที่เราไปนะแต่ละที่ โอ้โหแบบว้าวมากบอกเลยนะถ้าไม่เรียน
ใช่ค่ะ ใช่
The Media รุ่น 4เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่
ชาตินี้เราจะมีโอกาสได้ไปไหม่เออมัน exclusive มัน
ใช ใช่
insight มากๆเลยเนาะ
อืมใช่ก็คือถ้าไม่ได้มาเรียน
อืม
The Media เนาะหลายๆที่ที่เป็นค่อนข้างที่จะ
อืม
private แล้วก็เป็นแบบว่าconnection
ใช่
ระดับสูงอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะคะก็
อืม ใช่ค่ะ
อยากฝาก เนาะใครที่ดูคลิปนี้นะคะ หรือว่ารุ่นต่อๆไปนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว The Media นะคะ รุ่น 5 นะคะ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ
ว่านอกจากความสนุกสนานหรือว่าความมีสาระแล้ว
อืม
มิตรภาพที่ได้บอกเลยว่า
ใช่
คนที่เคยเรียนคอร์สอื่นๆมาอย่างเงี้ยอย่างตัวบัวก็เคยเรียนมาหลายคอร์สนะคะคอร์สเนี้ยไม่เหมือนคอร์สไหนที่เคยเรียนมาเพื่อนน่ารักมากเนี่ยเราก็แบบได้เป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็แบบเนี่ยคือแบบมันกลายเป็นแบบรักกันไปเลยนะคะเพราะว่าแบบกิจกรรมต่างๆแล้วก็วายของคนในรุ่นอ่ะมันแบบมันดีมากเลยนะคะเป็นแบบมิตรภาพที่แบบจริงใจแล้วก็มีอะไรเราก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะยังไงอยากให้ทุกคนนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ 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 ใช่
The Media กันอย่าลืมนะคะรุ่น 5 ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วรีบเข้ามาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ